อือหือยายบีม ผัดกะเพราฉุนขนาดนี้ แปลว่าต้องอร่อยมากใช่ไหม
อันแน่นอน ผัดกะเพรานางฟ้าร้านฉันอร่อยสุดในย่านนี้แล้ว เรียบร้อย
ขอบใจจากคุณแม่ค้า
นี่ฉันให้เยอะมากเลยนะ กินให้จุกๆ จุกเปลี่ยนอาทิตย์หน้าเลย
เวอร์ เออ ว่าแต่ทำไมกะเพราร้านแกเรียกว่ากะเพรานางฟ้าล่ะ กินแล้วจะเป็นนางฟ้าเหรอ
เปล่า แต่ที่ตั้งชื่อนี้ เพราะคนทำเป็นนางฟ้า
แหวะนางคว้าสิไม่ว่า
อุ๊ย ไอ้แซวซะเหรอ โดน ไปเด็กกะเพราต่อดีกว่า
เออ บีม พ่อหนุ่มหน้ามนคนของใจเธอไปไหนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สงสัยเขางานยุ่งมั้ง
หุยฉันว่าไม่ใช่มั้ง ฉันเห็นข้างบริษัทเขามีร้านโจ๊กมาเปิดใหม่ เป็นแม่ค้าสาวๆสวยๆด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง จะโกหกทำไมล่ะ แกระวังโดนหักอกนะบีม
ร้านโจ๊กข้างบริษัทเหรอ ไอ้
ว่า
แกโกหกฉันทำไม เจ้าของร้านเขาเป็นผู้ชาย
<laughs> ก็แกล้งแกมันสนุกดีนี่ ใจแป้วเลยสิว้ายว้ายว้ายใจแป้วเลยสิ
ฝากไว้ก่อนนะ เพื่อนตัวดี
สวัสดีครับแม่ค้า
คุณปีเตอร์ สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปไหนมาคะ ดีไม่เจอตั้งหลายอาทิตย์
ผมไปดูงานที่เกาหลีมานะครับ นี่ครับผมซื้อมาฝาก
โห ขอบคุณค่ะ ไปเกาหลีมา อย่างนี้ก็ต้องพูดภาษาเกาหลีได้ด้วยสิคะ
อ๋อ ก็นิดหน่อยครับ
อย่างพี่ชาย
อบป่ะ
ร้อน
อบอ้าว
กบ
อบอบ
กุ้ง
อบวุ้นเส้นแฮ่
คุณปีเตอร์นี่อารมณ์ดีไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
คุณบีมก็เหมือนกันครับ
โอ๊ย ตอนแรกก็กินผัดกะเพรารสชาติอร่อยอร่อยอยู่ดีๆ ทำไมตอนนี้มันหวานเลี่ยนไปซะแล้วล่ะ
เออคุณปีเตอร์ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกานะคะ คุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์ยังหายไปไหนแบบนี้อีกนะคะ บีมเป็นห่วง
แหม คุณบีมคิดถึงลูกค้าประจำเหรอครับ
บ้า คิดทงคิดถึงอะไรกันล่ะคะคุณปีเตอร์ พูดแบบนี้บีมเขินเลยนะคะ
ใจเย็นๆครับคุณบีม เดี๋ยวล้มไปไม่มีใครทำอาหารให้ผมกินนะครับ
แหม บีมอยู่ทำอาหารให้คุณกินทุกวันอยู่แล้วค่ะคุณปีเตอร์
อ้าว สั่งอาหารไหมคะ นี่ร้านอาหารตามสั่งเนาะ
สรุปวันนี้คุณปีเตอร์จะกินอะไรดีคะ
อืม เอาเป็นเมนูสุ่มก็ได้ครับ เพราะอาหารร้านคุณบีมอร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวบีมจัดการให้ งั้นคุณปีเตอร์นั่งรอสักครู่นะคะ
ครับคุณบีมทำสุดฝีมือเลยนะครับ
ค่ะ
คิดตังค์ด้วยครับแม่ค้า
อ๋อ ได้ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าบาทค่ะ แต่วันนี้บีมไม่คิดตังค่ะ กินฟรี
จะดีแหละครับ
ดีสิคะ แลกกับของที่คุณซื้อมาฝากบีม
เออ
นะคะ อย่าปฏิเสธบีมเลย
ก็ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณบีม ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อน ขอให้ขายดีนะครับ
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ
แหม ที่กับผู้ชายเราไม่คิดเงิน
เอ้าก็ฉันชอบเขานี่ ผู้ชายอะไรน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เนื้อทอง
หวัดดีจ้ะบีมหวัดดีจ้ะไอซ์ วันนี้ฉันจะกินอะไรดีนะ ต้มยำอกหักผัดผักแอบรัก หรือว่าผัดเผ็ดรักคุณดีอะ
แกเป็นอะไรของแกเนี่ยทอง ขาดความอบอุ่นเหรอ หรือว่าไม่มีใครคบ ถึงได้มาพูดจาปากปลาร้าใส่คนอื่นเขาแบบนี้
ฉันน่ะมี แฟนฉันเป็นถึงเจ้าของตลาด นู่นใหญ่บีมเพื่อนแกนู่นที่ไม่มี อายุจะสามสิบแล้วยังไม่มีแฟนเลย น่าสงสาร
ตอนนี้ยังไม่มี แต่เดี๋ยวก็มี คุณปีเตอร์เขาชอบเยบีม เดี๋ยวอีกไม่นาน เขาก็จะขอเยบีมเป็นแฟนแล้ว ใช่ไหมเยบีม
ใช่ โอ๊ย เขาบอกเธอเหรอบีม เธอเป็นแค่แม่ค้าแต่ไปตกหลุมรัก CEO หนุ่ม ระวังเธอ หวังไว้สูงมาก ตกลงมามันจะเจ็บ
แกนั่นแหละนะทองที่จะเจ็บ
ใช่
อ๋อได้ไงอ่ะ ฉันไม่ได้แอบรักใครเหมือนเธอนะบีม
ก็โดนก้านใบกะเพราของฉันไง มาไอ้ช่วยกัน
ไป
ไป ไม่ไป ออกไปเลย
เอ๊ะ
ไปก็ได้ ฝากไว้ก่อนนะ
อ้าวจะรีบไปไหนล่ะยังปาไม่เสร็จเลย
เมื่อกี้ปากเก่งนะไม่ใช่หรอ แกไม่ต้องไปสนใจนะบีม พวกปากหอยปากปู เนื้อทองมันอิจฉาแก
อืมน่าหงุดหงิดจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับแม่ค้าคนสวย ถ้าไม่ได้คนช่วย ผมคงต้องเลือกอีกนาน
ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยเลือกแค่นี้เองบีมเต็มใจ
ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่บีม เมื่อกี้เลือกอะไรกันน่ะ
ของขวัญวันเกิดผู้หญิง แก อีกสองวันวันเกิดฉัน คุณปีเตอร์ก็ต้องสบายฉันแน่ๆเลย
วาสนาเพื่อนฉันจริงๆ เกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วนะแก แกจะมีแฟนเป็น ซี อี โอ แล้วนะเพื่อน
มโนมโนมโน อย่ามโนไปหน่อยเลยบีม
เนื้อทองนี่แกมาอีกแล้วเหรอ
นั่นสิ เมื่อวันก่อนโดนกะเพราแต่วันนี้โดนพริกนะจะบอกให้
อ้าว ฉันเป็นลูกค้า ฉันมาไม่ได้หรือไง หรือว่าร้านอาหารร้านนี้เลือกลูกค้า ดีเหมือนกัน ชาวบ้านเขาจะได้รู้ ร้านเธอเจ๊งแน่ ฉันจะไปป่าประกาศให้ทั่วเลย
หืม
ไม่ต้องไอ้ เธออยากอยู่ก็อยู่แต่อย่ามาก่อความวุ่นวายกันแล้วกัน
อันนั้นก็ไม่รู้
แกจะห้ามฉันทำไมเนี่ย
ช่างมันไอ้
ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่ร้านอาหารตามสั่งคุณบีมหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะเชิญนั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เอาน้ำมาเสิร์ฟให้ลูกค้าหน่อย เออคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อ๋อ ยังไม่รับค่ะ รอแฟนมาก่อนค่อยสั่งทีเดียว
โอเคค่ะ
เอาวัน ผมบอกให้รอผมแป๊บนึงไง ผมจะได้พาลงมา
ไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองวันเดินได้ วันแค่ท้องนะคะ ไม่ได้พิการสักหน่อย
ไม่ได้ก็ผมเป็นห่วง เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนถึงลูก
คุณปีเตอร์คะ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเหรอคะ
นั่นสิครับ ทำไมคุณถึงดูเป็นห่วงเป็นใยเขาจัง
อ๋อ นี่วันภรรยาผมเองครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปีเตอร์เป็นภรรยาแล้วเหรอคะ
นั่นสิครับ ไม่ได้โสดหรอกเหรอ
ไม่ได้โสดครับ ผมมีภรรยามีลูกแล้ว
แล้วที่ผ่านมาคุณปีเตอร์ไม่ได้ชอบยายบีมหรอครับ ยายบีมมันชอบคุณปีเตอร์นะครับ
ผมไม่ได้ชอบคุณบีมครับ ผมคิดกับคุณบีมแค่เพื่อน
ฉันเจ็บตรงนี้
เฮ้ยแกใจเย็นๆ
ว้าย ทำกับข้าวให้ทาน ไม่คิดค่าอาหาร ฝันหวานไปซะเยอะ สุดท้ายเป็นได้แค่เพื่อน
เงียบปากเลยนะเนื้อทอง ถ้าแกไม่เงียบฉันจะเอาหัวหอมยัดปากแก
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
เออ ผมขอโทษคุณบีมด้วยนะครับ ที่อาจจะทำให้คุณคิดไปไกล เพียงเพราะความอัธยาศัยดีของผม ถ้าผมรู้ ผมจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดครับ ผมขอโทษจริงๆครับ และหลังจากนี้ ผมจะขายบริษัททิ้ง แล้วไปอยู่เมืองนอกกับภรรยาครับ คุณจะไม่ได้เห็นหน้าผมแล้ว สบายใจได้ครับ
บีม
เราไปกันเถอะวัน
ค่ะ
ฉันไม่น่าคิดแพงเลยไอ
ไม่เป็นไรนะบีม อย่างน้อยการที่เรามีมิตรภาพดีๆต่อกัน มันก็ดีกว่าพวกปากเน่า ที่สร้างมลภาวะเหม็นๆเหมือนเยเนื้อทอง
ฮัลโหลค่ะพี่ชาร์ต อะไรนะคะ ฮะ เลิกกัน ไม่เลิกนะคะ ไม่เลิก ฮัลโหลค่ะพี่ชาร์ตพี่ชาร์ตคะ อะไรเนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยเรา
เป็นไงล่ะ โดนเองซะบ้างสมหน้า ไม่เป็นไรนะบีม
ลุง ผมเอาพะโล้กับแกงเหลืองครับ
อ่าได้เลยจ้า เออนี่แกงเหลืองแกงเหลืองนี่ลุงให้ปลาเน้นๆเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลุงแถมหมูหวานให้อีกนะ
ขอบคุณครับลุง
อ่าได้แล้วอ่ะกินให้อร่อยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ขายได้ตั้งแต่เช้าเลยนะจ๊ะพ่อ สงสัยข้าวแกงจะอร่อย
มันแน่อยู่แล้วฝีมือพ่อซะอย่าง <laughs> ลูกค้าคนไหนได้กินนะก็ติดใจกันทั้งนั้นแหละ
จ้า เรื่องจริงหนูไม่เถียง งั้นหนูไปทำงานก่อนนะจ๊ะ ขอให้ขายดีๆล่ะ
ไปโชคดีนะลูก
สวัสดีจ้ะพ่อ
ไป
อืม ได้สิ ฉันไปอยู่แล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าแซวฉันเขิน โอเคโอเค ไว้เดี๋ยวฉันชวนเขาไปแล้วกัน เออไว้เจอกันเพื่อน ติดแซวจริง
อ้าว คุณปีเตอร์ มาทำงานแต่เช้าเลยนะคะ มาก่อนลูกหมูซะอีก
อ๋อเมื่อคืนผมไม่ได้กลับบ้านนะครับผมนอนที่นี่
อ้าวเหรอคะ อย่าหักโหมมากนะคะ เดี๋ยวสุขภาพจะเสียหมด ลูกหมูไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่ลูกหมูเป็นห่วง
โอ้โหเอาซะผมเขินจนไปไม่เป็นแล้วนะครับ เออคุณลูกหมู เอ่อผมมีเรื่องอะไรอยากจะคุยด้วยหน่อยคุณสะดวกไหมครับ
อืม ได้สิคะ
งั้นเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ
แบบนี้มันหยามแกชัดๆเลยบีม แกทั้งสวยกว่า แต่งตัวก็ดีกว่า เครื่องสำอางก็แพงกว่า เป็นฉันนะ ฉันไม่ยอมแพ้ยายลูกหมูหรอก
แล้วใครบอกว่าฉันยอม โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย บีม ฝน
เธอก็รู้ว่าฉันชอบคุณปีเตอร์ แล้วคุณปีเตอร์เขาก็ชอบฉัน เธอจะมายุ่งทำไม
บีม ฉันว่าเธออย่าคิดไปเองดีกว่านะ คุณปีเตอร์เขาบอกเหรอว่าเขาชอบเธอ
ไม่ต้องบอกก็รู้ เพื่อนฉันสวยขนาดนี้ ยังไงคุณปีเตอร์เขาก็ต้องชอบบีม ไม่เป็นไรนะเพื่อน
คุณปีเตอร์มาพอดีเลยค่ะ คือว่าบีมจะชวน
คุณลูกหมูครับ เราจะไปกันเลยไหมครับได้เวลาแล้ว
ได้ค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ
ขอตัวเลยครับ
อกฉันจะแตก ทำไมฉันแพ้มันอีกแล้วฝน ฉันไม่ดีหรือไง
เธอน่ะดีแล้ว คุณปีเตอร์นั่นแหละที่ตาต่ำ ดูคนตมเป็นเพชร ดูขี้ไก่เป็นของล้ำค่า เราก็ต้องใช้วิธีอื่นแทน
อ้าวสวัสดีจ้ารับอะไรดีจ้า
เอาทุกอย่างสองจาน
ไปเสิร์ฟที่โต๊ะนะ
อ๋อได้จ้ารอสักครู่นะ
อ้อลุง Two glasses of water.
ไปฝน ดอกแรกก็อึ้งเลย
เดี๋ยวเราเริ่มเลเวลสอง
ข้าวแกงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าทานให้อร่อยนะจ๊ะ
Thank you.
เอ้าลุง แล้วที่สั่งไปเมื่อกี้ล่ะ ไม่รู้เรื่องเหรอ
อ๋อ น้ำสักครู่นะจ๊ะ
พ่อเยลูกหมูเขารู้คำศัพท์ได้ยังไงฝน แบบนี้เราก็ไม่สนุกแล้วนะสิ
ฉันว่าเขาเดา คำศัพท์ง่ายๆ ใครๆก็รู้
งั้นเดี๋ยวฉันจะเพิ่มความ advance ขึ้น เอาให้พ่อเยลูกหมูหัวปั่นเลย
น้ำมาแล้วจ้านี่จ้านี่จ้าอ้าวนี่ช้อนอ่า
Thank you, old man.
ไม่ต้องงงนะคะลุง เพื่อนหนูบอกว่าขอบคุณมากนะคะ คุณลุงใจดี
อ๋อ จ้า เอ๊ะ ดูจากชุดผู้หนูสองคนเป็นแอร์โฮสเตสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ น่าจะที่เดียวกับลูกสาวลุงเลยนะเนี่ยชื่อลูกหมูน่ะรู้จักไหม
รู้จักค่ะ รู้จักดีเลยแหละ She is very disgusting and everyone hates her.
Moreover, there is a rumor that she seduced too many captains.
Oh, including my boss too.
She's wicked.
She's bad like her father.
ฝนแกก็ชมยายลูกหมูเกิน
I see what you said. It's not my daughter, but it's you.
ลุงลุงเข้าใจที่พวกฉันพูดได้เหรอ
นั่นน่ะสิเป็นแค่พ่อคะลุงพูดภาษาอังกฤษได้ยังไง
อ้าวแล้วทำไมลุงจะพูดไม่ได้ พวกหนูอย่ามาดูถูกลุงกับลูกดีกว่า ภาษาก็เอาไว้ใช้สื่อสาร ไม่ใช่เอามาพูดข่มกัน
มีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะพ่อ เอ้า บีม ฝน พวกเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันก็มาดูกำพืชที่แท้จริงของเธอไง คุณปีเตอร์เขารู้ไหมเนี่ย ว่าเธอมีพ่อทำอาชีพอะไร
โถ ลูกเป็นแอร์โฮสเตสติดปีกส่วนพ่อเป็นคนขายข้าวแกงติดดิน <laughs> แกว่าแปลกป่ะบีม
แปลกสิ แปลกมากเลยแหละ
ฉันว่าคนที่แปลกน่าจะเป็นเธอสองคนมากกว่า หน้าตาก็สะสวย แต่กิริยามารยาทแย่คำพูดคำจา สามซะยิ่งกว่าอะไร ปรับปรุงตัวซะบ้างนะ
ลุงพอฝน ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เราไปบอกคุณปีเตอร์กันดีกว่า
ว่ายายลูกหมูมันมีพ่อขายข้าวแกง ไม่เหมาะสมกับคุณปีเตอร์เลยสักนิด ถ้าคุณปีเตอร์รู้ คุณปีเตอร์ต้องเกลียดเธอแน่ <laughs> วายวายโดนเกลียดแน่นอน
ไม่หรอกครับ ผมไม่เกลียดลูกหมูหรอกครับ
คุณปีเตอร์
แล้วผมก็รู้นานแล้ว ว่าบ้านคุณลูกหมูทำอาชีพอะไร
หมายความว่ายังไงคะ
รู้แล้วถ้าคุณปีเตอร์รู้ แล้วทำไมยังไปยุ่งกับแอร์เกรดต่ำอย่างมันอีกล่ะคะคบค้าคนพวกนี้มันเสียศักดิ์ศรีนะคะ
ผมว่าไม่หรอกครับ แต่พวกคุณเนี่ยไม่แน่ เป็นถึงแอร์โฮสเตสสายการบินดัง แต่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งดูถูกกดขี่คนอื่น เพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น น่ารังเกียจที่สุด
ฝนฉันโดนคุณปีเตอร์ดุเลย เป็นพวกแกเลยเนี่ย
อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมจะบอกพวกคุณสองคน คุณลุงต๋อง เขาเป็นเพื่อนกับคุณพ่อผม ถ้าไม่ได้คุณลุงต๋อง ช่วยคุณพ่อผมในวันนั้น ก็คงไม่มีสายการบินของผม อย่างทุกวันนี้
นี่พ่ออย่างลูกหมูเป็นผู้มีพระคุณของพ่อคุณปีเตอร์เหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ
เอาล่ะ พวกคุณทำผิด ผมจะทำโทษพวกคุณ โดยการพักงานพวกคุณสามเดือน
พักงาน
เอ๊ะหรือจะให้ไล่ออกดี
อย่านะคะอย่านะคะ พักงานไม่ได้ค่ะ เป็นเพราะอะไรก่อนเป็นเพราะเธอเหรอดิเธอด่าลุงเขาก่อนอะ
เฮ้ยนี่แหละนะ ความอิจฉาริษยาทำลายชีวิต
ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูก